ชื่ออะไรครับ
ตัวกิ่งแล้วจะแห่ค่ะ
อะไรนะ
ตัวกิ่งแล้วจะแห่ค่ะ
ได้ยินรถแห่ได้ยินข่าวว่าเต้นหน้ารถแห่เก่งมากเลย
เก่งค่ะ
เออเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย ติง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 กระดิ่งติงติงกระดิ่งติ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 งกระดิ่งติง สายชิวจัดให้ตามคำขอครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนวะ
บ้านทวาร
บ้านทวารมาทำอะไร
งาน
งานอะไร
งานแต่งงานแต่ง
งานแต่งใครวะ
พี่อะไรนะนั่นน่ะคันหูอ่ะ
ไม่ใช่
พี่ชัยพี่ชัย
ใช่ไหนใช่ไหม
พี่ชัยอะไรนะ
แค่หายทองคำ
พี่ชัยทองคำ
เออตอนนี้อยู่ไหนวะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าบ่าวอยู่กับเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวชัยไหทองคำนะครับ
เฮ้ยกู
ออกแล้วนี่ออกแล้วนะวันนี้วันนี้
ยังยังพักดีกับหายอยู่
ยังพักดีกับหายอยู่เออแต่วันนี้มาทำอะไรงานแต่ง
มาดูเขาแต่งงาน
มาดูเขาแต่งงานมึงแต่งตัวดีเหมือนเจ้าบ่าวเลยนะอันนี้น่าจะเป็นเจ้าบ่าวนะครับนี่เมียคนแรกหรือเปล่าครับ
เออคนเดียวนี่แหละ
คนเดียว
หางานให้กูจริง
โอ้ได้เมียบ้านถาวรนะครับ
ผมอยู่แต่ถาวรเลยครับ
โอ้สวยไหมเดี๋ยวอยากเจอตัวจริง
โอ้ยก็พอได้อยู่
เดี๋ยวเลยถามหน่อยถ้าเดี๋ยวกูไปส่งห้องหอเนี่ยกูขอหอมแก้มเจ้าสาวได้ไหมเนี่ยจะโกรธไหมเนี่ย
ไม่โกรธกูขอ
มึงไม่โกรธแต่เมียมึงโกรธ
วางแผนเยอะนะ
ขอเมียมึงด้วย
เออได้แลกกันมึงพูดเองนะ
เมียมึงท้องไม่ใช่เหรอ
ได้ได้
กูขอลูกมึงด้วย
ต่อแขนต่อขาให้ได้จะเป็นไร เดี๋ยวตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงนี่ฮะหน้าบ้านเจ้าสาวนะครับ ครับผม
ใส่เนาะ ใส่ขาด
อ้าวใส่ซองใส่ซองใส่ซองอยู่ไหนใส่ซอง โอ้โดนดักเลย
กว่าจะไปถึงนู้นพอดีเลย
หมด
จ่ายไปเลย ปลาทูทองค่ะปลาทูทอง ทองเยอะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะบัตร ผ่านไม่ได้ค่ะ ผ่านได้เลยค่ะ
เฮ้ยแม่ง ประตูแม่งเยอะจังวะ แม่ถึงเรือนหอนี่หมดตัวก่อนไหมถึงว่า
ซองหนักซองหนัก ซองหนักซองต้องหนักเจ้าสาววันนี้ซองต้องหนัก
ซองซองใหญ่แต่ข้างในเล็กนิดเดียวเองนะ
มีแต่เหรียญ
ฮะ โอ้ย
อะไรคะ
ไม่ได้ไปแย่ม
นั่นดิคนวาอยู่นั่น
ไปแย่มไม่มีรถ
ยังไม่เข้าไปข้างใน
เจอหวานใจ
น่าจะเข้าไปข้างใน
สาวไอ้มดแดงเอ้ยมาเป็นลูก
อ๋อรอเจ้าสาวมา โอ้เจ้าสาวเจ้าสาวมาแล้ว
งามสุดงามสุดมาเลย
ไปพ่อจะเบา
ดูดูดูโอ้เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ยังไงก็ นะ รักกันนะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะ แล้วก็ ตอนเย็นก็ ขอให้เจ้าสาวก็อย่ากินหมูกระทะบ่อยเด้อ นะ
ไม่พลาดไม่พลาด
ไม่พลาดนะ กูมัดแบบมัดตายเลยไม่มันแกะเลยเนี่ยเอารัดคิวเลยนี่
ใช่ไหม
รัดคิว
ได้ได้ได้
ถ่ายลง YouTube ด้วยนี่รัดคิวได้ไงนี่ ฮะอันนี้เงินมีร้อยเดียวเด้อให้เจ้าสาวเด้อเพราะว่าเจ้าบ่าวใช้เงินเปลือง คนหล่อมีแต่คนขอถ่ายรูปเนาะเอามัดอย่างนี้เลยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เลยข้างเนียงเนาะข้างหนึ่งเนาะรักกันนานๆเด้อ อยู่กันให้ได้ลูกได้หลานเด้อ แซงแล้วเด้อเนี่ยแซงแล้วเด้อเนี่ย
แซงแล้วหนึ่ง
แซงแล้ว ตามไปติดๆนะเรื่องอื่นไม่ต้องนับโอเค อะไรนะ อ่ะร้องร้องก็ได้ไอ้ชัยบอกว่าร้องเพลงนี้ให้พันหนึ่ง มึงมายืนข้างกูหน่อยเดี๋ยวอยากจะบอกให้นะวันนี้ผมถ่ายลง YouTube นะ YouTube ไม่ใช่ YouTube สายชิวจัดให้ตามคำขอคนไหนยังไม่เคยแหกหูแหกตาเข้าไปดูก็รบกวนแหกหูแหกตาเข้าไปดูหน่อยนะฮะ อ้าวเจ้าสาวจะยืนอ้วนไปทำไม หลายงานแล้วฮะผมร้องเพลงนี้แล้วผมก็จะร้องไห้ตาม มึงไปไหนมึงมานี่ ก้อนเมฆสีเทาหอบเอาไอ้น้ำเดินทางมาไกล เจอกับภูเขาใหญ่จึงตกลงใจ ในเป็นหน เหมือนพี่แค่ใจ ใส่กุญแจไว้ให้ใครสักคน คนที่ที่ให้เหตุผลเมื่อรู้สึกดี ทุกยามอยู่ไกล ไปเพียงแสงดาวยิ่งเงียบเหงา มานานเร็วปี จนได้เจอคนนี้ มันยี่สิบบาทเอง ยิ่งคบยิ่งเชื่อวันคืนที่เหลือคนเดินกับใคร มึงร้องได้ไหม ไออ่อนเลย คนไหนร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยฮะ ไม่ต้องร้อง แต่งงานกับพี่ได้ไหม ได้ไหม คำถามจากใจ ผู้ชายที่เหลือจะเหงา อย่ามัวจ้องตา เอ่ยมาพอได้หรือเปล่าต้องการให้เรามีเรา อย่างนี้ทุกวันมากไหม เป็นแค่คำขอ ขอบคุณเจ้าพ่อเกียรติด้วยนะ กำนันนี่เดี๋ยวพ่อพ่อมึงก็เหมือนพ่อกูไง เดี๋ยว
วันนี้ชัยต้องทำหน้าที่เจ้าบ่าวให้ดีที่สุดนะ เพราะว่าคำว่าเจ้าบ่าวเนี่ยมันมีความหมายนะ
ว่า
เจ้า คือผู้ยิ่งใหญ่ บ่าวคือผู้รับใช้ เจ้าบ่าวคือผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่นะครับจะบอกให้ มึงพลาดแล้วที่มึงแต่งงานเนี่ยนะ
ติดคุกตลอดชีวิตแล้วเว้ย แค่นี้ก็ดีเกินพอ จะขอดูแลเธอไป ตราบจนสิ้นลมหายใจสุดท้าย จากนี้จนถึงวันตายจะมีแค่เธอ สัญญา จะอยู่ข้างเธอเสมอ จะไม่เพลอใจ ไปให้ใคร เพราะหัวใจ มีไว้ให้เธอคนเดียว ฮุกอีกรอบหนึ่ง จะขอดูแลเธอไป ตราบจนสิ้นลมหายใจสุดท้าย จากนี้จนถึงวันตายจะมีแค่เธอ ว้าว จะอยู่ข้างกันเสมอ ไม่อาจเผลอใจ ไปให้ใคร เพราะหัวใจ
ดูไม่ได้
มีไว้ให้หมดคนเดียว
เนี่ย
เพราะหัวใจ มีไว้ให้สุรภา คนเดียว
สองคน
ขอบคุณมากครับขอเพลงอะไรครับ